ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาพาทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็จะเป็นแนวคล้ายๆกับ ใบงานที่ครูให้ไปนะครับ เดี๋ยวนักเรียนมาดูว่า วิธีทำเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันทุกข้อนะครับ ครูเลือกมาบางข้อแล้วก็ทำให้ดูนะครับ ที่เหลือนักเรียนก็ไปทำเองนะครับมาดูข้อที่1นะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการเขียนเซตนะครับ ที่อยู่ในรูปแบบการแจกแจงสมาชิก นะครับข้อที่1นะครับเขาบอกว่าให้เราเขียนเซต ของเลขโดด เซตของเลขโดดหมายถึง เราก็เขียนเซตนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะเป็นใช้สัญลักษณ์เป็นปีกานะครับ เลขโดดเราก็จะมีเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 นะครับ แล้วก็ปิดด้วยปีกา นะครับ อันนี้คือเซตนะครับของเลขโดดนะครับ เลขในนั้นก็จะมี0ถึง9นะครับ สมาชิกแต่ละตัวก็จะมีเครื่องหมายคอมมาขั้นไว้นะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับจะต้องมีคอมมานะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ เซตของจำนวนเต็มลบที่มากกว่า ลบ100นะครับจำนวนเต็มลบด้วยนะครับ ดังนั้นครูเขียน เริ่มจากปีกานะครับ จำนวนเต็มลบที่มากกว่า100นะครับจำนวนที่1ก็คือเริ่มจากลบ99ต่อไปก็จะเป็นลบ98นะครับลบ97นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อีกเยอะมากนะครับ97 96 95ลบไปเรื่อยๆลบมาจนถึงลบ3ลบ2แล้วก็ลบ1นะครับจำนวนเต็มลบเราจะถอยไปจนถึงลบ1ที่เหลือเป็น0นะครับเป็น1เป็น2เป็น3อันนั้นไม่ได้แล้วนะครับ เราแค่เต็มลบ นะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ อันนี้ครูจะมา พูดแบบเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นแบบฝึกหัดแล้วนะครับ ถ้าเป็นเนื้อหาก็จะช้าๆนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดก็จะไว นะครับ เขาบอกว่า เดี๋ยวครูพาอ่านนะครับ เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า3และ น้อยกว่า10เชื่อมด้วยและนะครับ ความหมายคือจะต้องมากกว่า3และก็ต้องน้อยกว่า10ด้วย โดยต้องเป็นจำนวนเต็ม นะครับจำนวนเต็มที่มากกว่า3คือ เราก็ไล่ไป4 5 6แล้วก็7 8 9 เขาบอกว่าน้อยกว่า 10 ดังนั้นเราก็ใช้ได้ถึงแค่เลข 9 นะครับ แค่นี้ นะครับต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ไปเร็วเลยนะครับ เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง 0 กับ 1 ถ้าเขียนเส้นจำนวนเนี่ยนะครับ มันจะเป็น 0 ก่อน ถัดมาจะเป็น 1 แล้วก็ 2 3 4 ไปเรื่อยๆ จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง ถ้าใช้คำว่าระหว่างคือ เปิด 0 ถึงเปิด 1 มีจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่างนี้ไหม ไม่เอาทศนิยมนะครับ คือต้องเป็นตัวเลข ก็คือไม่มี นะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ความหมายคือเราจะต้องตอบเป็น เซต ที่ไม่มีสมาชิกอยู่ก็คือเซตว่างนะครับ หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ วงกลมและขีดแบบนี้ เลือกเขียนแบบใดแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 เขาบอกว่าเซตของจำนวนเต็ม นะครับ ไม่ได้บอกว่าเต็มบวกหรือเต็มลบ ที่ยกกำลังสองแล้วได้ 196 นะครับ นักเรียนก็หาว่าเลข 196 เนี่ยเกิดจากอะไรคูณกัน นะครับ 1 9 ลองคิดนะครับ 196 นะครับ ก็คือ 14 คูณ 14 นะครับ ได้ 196 ยกกำลังสองอ๋อมีอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ก็คือ ลบ 14 คูณกับลบ 14 ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นก็จะมี 2 จำนวนนะครับ คือ มีลบ 14 กับ 14 นะครับ ที่ยกกำลังสอง ยกกำลังสองคือตัวนี้เอา 14 คูณกัน ตัวนี้ก็เอาลบ 14 คูณกัน นะครับ นะหรือเขียนให้ดูอีกแบบหนึ่งคือลบ 14 กำลังสองเท่ากับ1 6 เอ้ย196 นะครับ 1 เอาใหม่นะครับ ลบ 14 ยกกำลังสองได้ 196 แล้วก็ 14 ยกกำลังสองก็ได้ 196 เหมือนกัน ก็คือใช้ได้แค่ 2 ตัวนี้นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 นะครับ A เป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงที่มีค่ามากที่สุด จำนวนจริงที่มีค่ามากที่สุดก็คือไม่มีนะครับ มันไปเรื่อยๆถึง infinity นะครับ ดังนั้นเราก็ตอบเป็น เซตว่างนะครับ เราบอกไม่ได้ว่าคือจำนวนใดนะครับ ต่อไปข้อที่ 7 นะครับ เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะ บวก ที่มีค่ามากกว่า 4 จำนวนเฉพาะบวกนะครับ จริงๆแล้วจำนวนเฉพาะจะเริ่มจาก 2 3 5 7 ไปเรื่อยๆ แต่เขาบอกว่าจะต้องมากกว่า 4 ดังนั้นเราก็ไปเริ่มนะครับ จำนวนเฉพาะ บวกที่มากกว่า 4 ก็จะมี 5 7 แล้วก็ 11 13 นะครับ แล้วก็ 17 19 นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ แค่นี้ มีต่อไปอีกไม่สิ้นสุดนะครับ ดังนั้นครูก็ใช้เป็นจุดๆๆนะครับ ข้อที่ 8 เขาให้มาเป็นสมการนะครับ เขาบอกว่าเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ i นะครับ i ก็คือจำนวน เต็มนะครับ ตอนนี้เราอาจจะใช้ i หรือ z ก็แล้วแต่นะครับ ให้เราเข้าใจว่าเป็นจำนวนเต็มนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าจากสมการนี้เราจะได้ x ออกมา ความหมายคือเมื่อเราแทนสมการ 2n ลบ 1 แล้วเราจะได้ค่า x นะครับ โดยที่ n จะต้องเป็นจำนวนนับ นะครับ ดังนั้น แทนนะครับ เริ่มแทนจาก 2 คูณ 1 ลบ 1 เท่ากับ ก็จะเป็น อันนี้2ลบ1เหลือ1นะครับ อันนี้สมาชิกตัวที่1นะครับ แล้วก็2คูณ2ลบ1เป็น4ลบ3เหลือ ลบ1เหลือ3ตัวที่2 2คูณ3ลบ1นะครับ เป็น6ลบ1เหลือ5แล้วก็2คูณ4ลบ1เป็น7นะครับ ได้7 2คูณ4เป็น8ลบ1ได้7นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น สมาชิกในเซตก็จะมี ตัวเลขนี้นะครับ ก็คือตัว x นะครับ คือคำตอบของเรา ก็จะเป็น 1 3 5 7 แล้วก็จุดจุดจุดไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ นะไปดูข้อต่อไป ข้อที่2นะครับ เขาบอกว่าจงบอกจำนวนสมาชิกของแต่ละเซตต่อไปนี้นะครับ ก็คือถ้าเขียนแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 ตัวเลขชิดกันแบบนี้ไม่มีคอมมา นะครับ ก็คือมันเป็น จำนวนเดียวกันเลยนะครับ ก็คือมีสมาชิกแค่1ตัว นะครับ คือทั้งหมดนี้ นะครับ ก็คือจำนวนสมาชิกนะครับ ก็คือ1นะครับ แต่ถ้ามีคอมมาคั่นนะครับ เป็นแบบนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ A เท่ากับ 1 2 3 4 แบบนี้ เราถึงจะนับเป็น1ตัว 2ตัว 3ตัว 4 ตัวนะครับ แต่นี้ไม่มีคอมมา ก็เลยรวมเป็น1ตัวแค่นี้ ต่อไปเซต B นะครับ เป็นเซตของ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆจนถึง100นะครับ ก็คือเขาถามว่ามีจำนวนสมาชิก กี่ตัวนะครับ1ถึง100ก็คือมีอยู่100ตัว นะครับ แค่นี้ ต่อไป C เราก็นับเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 จะนับตรงที่มีคอมมาคั่นนะครับ แต่ละตัว อันนี้มีอยู่7นะครับ ต่อไป 4.4 นะครับ เซต D เป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม ที่อยู่ระหว่าง 10 และ 20 ถ้าคำว่าระหว่างคือไม่เอา 10 นะครับ ก็คือจุดโปร่ง แล้วก็ไม่เอา 20 อันนี้ก็โปร่งเหมือนกัน แสดงว่าเลขที่เอาได้ก็จะเป็น 11 12 13 14 15 16 17 18 แล้วก็ 19 นะครับ มีแค่นี้ อันนี้เขาใช้คำว่าระหว่างนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นตั้งแต่ถึง ตั้งแต่ 10 ถึง 20 เราถึงจะเอาเลข2ตัวนี้มาด้วย นะครับ แต่อันนี้เป็นระหว่าง นะครับก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้ก็คือมีอยู่ 9 ตัว นะครับจำนวนสมาชิก นะครับ หรือ จะเขียนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับจำนวนสมาชิกของ A ก็คือ NA แบบนี้ นะครับ เท่ากับ 1 อันนี้ก็จะเป็น NB เท่ากับ 100 อันนี้ก็จะเป็น NC หมายถึงจำนวนสมาชิกของ C มี 7 ตัว นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ND นะครับ สมาชิกของ D มี 9 ตัวนะครับ อันต่อไปเราไปดูข้อ 3 นะครับ เขาให้เซต A มานะครับ มีสมาชิกเป็น 1 2 3 4 แล้วเขาให้เราบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ นะครับ จริงหรือไม่นะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าเซตของ 1 เนี่ยเป็นสมาชิกของ A เราดูนะครับว่าใน A เนี่ยมี เซตนี้อยู่ไหม นะครับ ไม่มีนะครับ แสดงว่าเซตของ 1 เป็นสมาชิกของ A นี่คือผิดนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นแค่เลข1นะครับ ไม่มีปีกกา นะครับ ต่อไป 5.2 เขาบอกว่าเซตของ 2 กับ 3 ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต A เซต A เราไม่ได้มีเซต 2 3 อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ 2 3 คือแบบนี้ 2 3 อยู่ด้วยกันเลย ไม่มี 2 ตัวนี้อยู่ด้วยกัน ก็คืออันนี้ถูกนะครับ ต่อไป 5.3 เขาบอกว่าเซตว่างเป็นสมาชิกของ A ในนี้มีเซตว่างอยู่ไหมครับ นักเรียนดู ไม่มี ดังนั้นข้อนี้ก็คือถูกนะครับ ต่อไป 1 เป็นสมาชิกของ A นะครับ อันนี้ถูก เพราะว่าในเซต A มีเลข 1 อยู่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าถามเพิ่มนะครับ เขาบอกว่า 1 2 3 เป็นสมาชิกของ A อันนี้ถูกหรือผิด อันนี้ผิดนะครับ และถ้าเป็น 5.6 นะครับครูบอกว่าเซตของ 1 2 4 ไม่ได้เป็น อันนี้จะเป็นถูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตอบว่าถูกหรือผิดแค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ และเดี๋ยวไปเรื่อง subset แล้วก็ power set ก็จะมีการหาแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัดนะครับ เราก็ลองดูแล้วก็ไปฝึกทำเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ